สวัสดีทุกท่านทุกคน พี่น้องป้องปาย แหม เบิ่งสิล่ะ ต้มข่าอ่อน บ่ให้เสียเวลา เอาไข่เป็ดใส่พร้อมพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ ต้มข่าอ่อนพร้อม ต้มไข่เป็ดพร้อม ใส่พร้อมกันเลยพี่น้อง <laughs> บ่ต้องเสียเวลา ข่าอ่อนเอามาแต่สวน กำลังสิแตกผลใหม่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้หลายปานใด อีกจักหน่อยก่อน กำลังเป็นหน่อ พะเยาะพะแยะขึ้นมา โผล่ดินขึ้นมาเต็มเลย ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เข้ามาเบิ่งมาแยง ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ต้มข่าอ่อนเฮา กินกับแจ่ว โอ้ย กินกับน้ำพริกกับแจ่ว นะ เบิ่งหัวข่าอ่อนๆ เฮา หัวข่าอ่อนนะพี่น้อง คักขนาด ขอบคุณขอบคุณครับ เข้ามาคอมเมนต์มาติชมได้เลยพี่น้อง ต้มข่าอ่อน ต้มไข่เป็ดพร้อม ใส่พร้อมกันไปเลย บ่ให้เสียเวลา เพราะว่าเราติดไฟแล้ว คักขนาด แซ่บๆ กินกับแจ่ว น้ำพริกป่นปลานี่ เบ้ย คักขนาดเด้อพี่น้อง แซ่บ ดึงหูออกหยอกๆ หยอกๆ แซ่บทะลุฟ้าพุ้นแหล้ว เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าพุ้นแหล้วพี่น้อง คักขนาด ต้องผ่อนไฟลงจักหน่อยก่อน ไฟมันแฮงโพด ประมาณนี้แหละพี่น้อง คักขนาด คักขนาดพี่น้อง แต่ว่าเหี่ยก็เริ่มออกแล้ว มันกำเดือนเฮ็ดหยัง
สิตำแจ่วมะเขือ
ตำแจ่วมะเขือ
แจ่วมะเขือเทศ ตำแจ่วพริกดิบมะเขือเทศ
อ๋อ คักแท้ นี่ต้องสิตำแจ่วพี่น้อง ไหน ใส่กับข่าอ่อนนี่ล่ะวะนี่
แจ่วพริกดิบเลยนะ
แจ่วพริกดิบบ่
สิคั่วอยู่บ่ คั่ว
ใส่พริกลงไปแล้วพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบ
แจ่วพริกดิบใส่มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศ ขนาดพี่น้อง
จักหน่อย
นั่นนะ ต้มแล้ว อ่ะ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปบ่
แม่น จั่งสิแซ่บ
ใส่กระเทียมลงไป มันคือเหี่ยหลายขนาดนี้ผม คุณนะ อ๋อ แจ่วพริกดิบ
หิวข้าวแล้ว
นี่มีส้มตำ คนตำคักขนาด กินกับต้มข่าอ่อนนี่ล่ะ
ไข่ได้แล้วบ่ เอาไข่ลง
แต่ว่าไข่บ่ทันได้ดอก เอามันนี่จักหน่อยพุ้นล่ะ คักขนาดพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบเฮา เบ้ย แซ่บนำกันครับ หอมแล้วพี่น้อง หอมแล้ว หอมบักพริกแล้ว หอมปกๆ แล้ว นั่นแหละ เบ้ย ตำปกๆ มาแล้วก็เอามาพ้อข่าอ่อนๆ บาด ปะเตอ
ไข่ต้ม
ไข่ต้มอีกต่างหาก
มีแกงไก่ใส่
เว้ามาน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย คักๆๆๆ เอา ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิปรุงแล้วบัดนี้ เจ้าคือสลับไปสลับมาอย่างมือ
มันเมื่อยแขน
พี่น้องบ่เห็นกันเด้
ตำพอกินเบิดเวลาเดียว เอาเจาะเข้ามา
แจ่วพริกดิบพี่น้อง
แจ่วพริกดิบ
กินกับข่าต้มข่าอ่อนนี่นะ เบ้ย คักขนาดนั้น ปาดบักเขือเทศลงไปแล้วพี่น้อง ใส่พริก ใส่บักเขือเลน ใส่บักเขือเลนนำ เอาเหงา ค่อยๆ เหงา ค่อยๆ ยั่วได้บัด มันสิกระเด็นใส่ตา เขือเทศลงไป บักเขือเลนลงไปแล้ว ใส่ได้ที่แล้ว ตามด้วย
ตามด้วยหยัง
ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง เบิ่ง ใส่ส่ำนี้บ่
ใส่แค่นี้ล่ะ ใส่มันหลายก็ได้
ยั่วบาดนี้ ยั่วบาดนี้ ออกมาน้ำลายไหล โอ้ มันมีตอนเล็กน้อยนะพี่น้องนะ
บ่ตอนหรอก
แต่ว่าบ่ตอนก็แซ่บแล้วล่ะ อันนี้กลิ่นหอมแซ่บแล้ว
โอ้ย หิวข้าว
ยวนใจละ โอเค ใส่ถ้วยพี่น้องปองไปลงไป ใส่ถ้วยจ้า ใส่ลงไป แจ่วพริกดิบ แจ่วพริกดิบบักเขือเลน กวด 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 เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เอาพอกินเวลาเดียว
ออกมาน้ำลายไหล
ไปก่อน ไปวางโต๊ะกันนะ
เอาละพี่น้องป้องปาย ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ สวัสดี เข้ามาเบิ่งมาแชร์ให้นำเด้อพี่น้องครับ มาร่วมคอมเมนต์ติชมแหน่ว่าเป็นแนวใด ฮ้อน <laughs> มันฮ้อนหยังดอก เปิดแก๊สต้มน้ำมัน ต้มมันข่าอ่อนแล้วมันอายฮ้อนขึ้นมาแม่นพี่น้อง ตามนี้แหละครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับผม เอาไปเบิ่งพี่น้อง ผักกระโดนเฮา ได้คักขนาด เอาละพี่น้อง เข้าไป ผักกระโดนต้มข่า ลำลาพาจากครับ สวัสดีครับ ร่ำรวย ร่ำรวย มาคอมเมนต์ มาติชม อย่าลืมพี่น้องว่าเป็นอะไร ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ